ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
อีกแล้วอะ ส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบรับประทานเครื่องดื่มพวกนี้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าค่อนข้างหวาน
ทำไมท้องฟ้าถึงมีสีฟ้า
แล้วก็ความหวานนี้เกิดขึ้นจากการที่เขาใส่น้ำตาลฟรุกโตสลงไป ดื่มเครื่องดื่มพวกนี้เป็นประจำเคยสังเกตฉลากข้างขวดไหมคะว่าจะมีส่วนผสมของน้ำตาลฟรุกโตสอยู่เสมอๆน้ำตาลฟรุกโตสคืออะไรมันเหมือนหรือมันต่างจากน้ำตาลทรายที่อยู่ในครัวที่เราปรุงก๋วยเตี๋ยว หรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกันมาดูนะคะว่าน้ำตาลฟรุกโตสซึ่งอยู่ในเครื่องดื่มในอาหารแทบจะทุกประเภทที่เรารับประทานกันทุกวันหน้าตาเป็นยังไง
Did you know?
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านฉลากบริโภคข้างผลิตภัณฑ์อาจจะเคยเห็นคำว่าฟรุกโตสไซรัปหรือน้ำเชื่อมฟรุกโตสอยู่บนนั้นโดยเฉพาะเครื่องดื่มรสหวานน้ำตาลที่พบได้ในธรรมชาติมีอยู่หลายชนิดค่ะเช่นกลูโคสฟรุกโตสหรือว่าซูโครสซึ่งพบได้ในพืชผักผลไม้รสหวานทั่วไปหรือว่าในน้ำผึ้ง อีกชนิดหนึ่งก็คือกาแลคโตสซึ่งพบได้ในน้ำนม บางครั้งน้ำตาลเหล่านี้อาจผสมรวมกันอยู่ในผักผลไม้ชนิดเดียวในสัดส่วนที่แตกต่างกันไป ส่วนน้ำเชื่อมฟรุกโตสนั้นเป็นฟรุกโตสที่ดัดแปลงมาจากแป้งข้าวโพด บางครั้งเราเรียกว่าคอร์นไซรัป โดยมันจะผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างของกลูโคสให้กลายเป็นฟรุกโตสอีกทีหนึ่งทำให้ได้น้ำเชื่อมที่มีความหวานสูงไม่มีสีใช้ผสมกับเครื่องดื่มต่างๆเช่นชาเขียวหรือว่าน้ำอัดลมจริงๆแล้วน้ำตาลเหล่านี้มีคุณค่าทางโภชนาการไม่ต่างกันมากไม่ว่าจะได้จากธรรมชาติหรือว่าดัดแปลงมา แต่สิ่งที่ต่างกันอยู่ที่กระบวนการเผาผลาญพวกมันให้เป็นพลังงานต่างหากค่ะ น้ำตาลที่ร่างกายเราได้รับเป็นประจำเช่นน้ำตาลกลูโคสส่วนใหญ่จะถูกส่งเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างง่ายดายช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้ดีทุกเซลล์ของร่างกายสามารถดูดซับและนำกลูโคสไปใช้ในการสร้างพลังงานได้ทันทีแต่ถ้ามีกลูโคสอยู่ในกระแสเลือดเกินความต้องการในการนำไปใช้เป็นพลังงาน ตับของเราก็จะเปลี่ยนมันเป็นไขมันแล้วก็สะสมอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกาย ในขณะที่น้ำตาลฟรุกโตสนั้นไม่สามารถถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานให้สมองหรือกล้ามเนื้อได้ทันทีเหมือนกลูโคสต้องผ่านกระบวนการทางเคมีที่ตับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการสร้างไขมันที่ตับและส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยด้วยเหตุนี้ถ้าเราทานน้ำตาลชนิดนี้มากเกินไปก็อาจจะส่งผลให้มีระดับไขมันชนิดไม่ดีที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์หรือมีคอเลสเตอรอลอยู่ในเลือดสูงแล้วก็ยังมีไขมันเกาะตับมากขึ้นด้วย ไม่เพียงเท่านี้นะคะ การบริโภคน้ำตาลฟรุกโตสมากเกินไป ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนอีกด้วย เนื่องจากมันทำให้เรารู้สึกไม่อิ่ม เพราะมันไม่ได้ไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอินซูลิน สมองก็เลยเข้าใจผิด ทำให้เรารู้สึกอยากจะกินอีกเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้เลยแต่ว่าให้ทานแบบมีสติให้ทานแบบระวังแค่นั้นเองนะคะ ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ติดตามรายการของเราได้นะคะ ตอนนี้เรามีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าห้าสิบ ส่วนวันเสาร์ทางช่อง เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด เราเจอกันได้นะคะ ดิฉันก็จะมากับแขกรับเชิญพิเศษแทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเช้าเจอกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่